เดียวครับเดียว
มีแล้วบอก
ครับผมสบายเลย
ผมเขาว่า
มือสองมือครับเจ้าบ่าวกระโปรงด้วยดึงออกไป สาวหมุนไหล่มา เรียงซ่อนออกไม้มาหากล้องการซ่อนไปโอเคทั้งคู่เทไหลลงมามาด้านนี้นะครับ เจ้าสาวเทไหลลงมาอีกครับ
งามบ่ครับบัดนี้
ล้มตัวลงมาอีกครับผมอยู่ต่ำเจ้าสาวไหล่เนี่ยเอ็นลงมาเออนั่นแหละ
เจ้าบ่าว
หนึ่งสอง
เจ้าบ่าวมีประสบการณ์เขาบอกเจ้าสาว
เจ้าบ่าวมองเจ้าสาวเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวมองเจ้าสาวครับเจ้าสาวหมุนไหล่ไปหาเขาครับโอเค
ยิ้มครับยิ้ม
อ่าเจ้าบ่าวเดินอ้อมไปข้างหน้าครับ
เจ้าบ่าวอ้อมมาข้างหน้าเจ้าสาวครับ
อ่าเตะเตะเข้าไปเดินเข้าไปใกล้ๆ
โค้งไปเลยครับเจ้าบ่าว
อ่าใกล้ครับผมอ่าโอบโอบเอวครับ
ผมเหมือนเดิมจับดอกไม้ด้วยกันครับ
มือข้างหลังโอเบลครับมือข้างหน้าจับดอกไม้นะครับเจ้าบ่าวจะทำเหมือนลืมนะเจ้าบ่าว
ลืมนะครับ
เจ้าสาวเทไหล่ลงมาหน่อย
ไม่เคยนะครับเจ้าบ่าวเนี่ย
อ่าโอเคแก้มชิดกันหน่อยครับนิดนึงโอเคหนึ่งสอง เจ้าบ่าวมองที่เจ้าสาวครับ เจ้าสาวมองไหล่ตัวเองครับมองไหล่โอเคครับ
ยิ้มครับเจ้าสาวยิ้ม
ครับ
สาวก่อนนะครับ
มองหน้ากันหน่อยครับมองตากันหน่อยครับ
พักครับคุณไม่มีพักก่อนครับ
จริงๆได้พักก่อนครับ
อยู่ไว้
อยู่ไว้จะพักก่อน
ทำใจเย็น
เบื้องหลังครับวันนี้มาเบื้องหลัง Pre-wedding Pre-wedding ซ้อมมาเลย อันนี้ข้อแมวนี่
ถ่ายรูปธรรมดา
บอกว่ามึงนึกว่าอะไรสดแท็กกล้อง
ครับอยู่ไว้นะครับ
หญ้ากำลังเขียวครับ หญ้ากำลังเขียวกำลังงาม จะบอกได้ว่าปีนเขา
โอ้ลูกแม่ พี่
โอ้
คลิปคลิปเห็นเลยเขาอัดวิดีโออยู่
ยังครับยังยังยัง
เก็บตัวคอ ถ้ายังไก่เสียหาไว้พักอีกแล้วเนาะ จะขี่รถเมียน้ำอยู่เนาะนี่เนาะ
ว่ายกลับครับ
หาเรื่องผมเรียกอะไรก็เบาแต่ผมยังไก่ที่รถรุ่มอ่ะ
ยางยางกลับอ่ะ
เออ
คือผักสดผักกันเนาะ
ใช่เพราะไก่
มองกล้องนะครับเจ้าสาว
เห็นบ่เห็นห้องบ่
ตั้ง
นี่นะ
เป็นบรรยากาศครับ สวยงามเลยครับ แต่ว่าไม่ได้เข้ากล้องวะ
ยิ้มครับผม
เดี๋ยว
หนึ่งสอง
ยัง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 ใจเย็น
ยิ้มนะครับเจ้าสาว
มองที่เจ้าบ่าวหน่อยครับมองที่เจ้าบ่าว
มองเจ้า
มองที่เจ้า
หน่อย
บ่าวครับ
บ่าวนะครับนี่เจ้าบ่าวมองเจ้าสาวครับ
เจ้าสาวมองเจ้าบ่าวอย่าทำหน้าขรึมนะ
เจ้าสาวเราหันหน้าไปนู่นมองที่รถเตงหน่อยหันหน้าไป หันหน้าไปเลยเยอะๆเลยหันหน้าไปเยอะๆหันหน้าบ่าวขึ้นไปจูงมือกันเอามาอีกทีมาอีกทีมาอีกทีเจ้ามาอีกที
เนี่ยครับมองต้นไม้มองต้นไม้เออ
โฟกัสเลยนะครับ น่าจะได้เรียวๆ
โอเคผ่านเจ้าบ่าวเข้าไป
เจ้าบ่าวมาครับ
จับมือเหมือนการจะเดินขึ้นไปข้างบนไหนเจ้าบ่าว
เบิ่งนะครับ สวยเลยแต่ละรูป
งา
อ่า
งา งา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมยกออกให้ครับไม่เป็นไร จับมือเลยครับจับมือ
จับมือครับเหมือนจะเดินขึ้นไปข้างบน
เอออย่างนั้นนะครับ
ไปข้างบนนู่น
มองขึ้นไปข้างบนเจ้าสาว
อ่าพร้อม ยิ้มเลยครับหนึ่งสอง
ยิ้มนะครับ
เจ้าบ่าวหันมามองเจ้าสาวครับเจ้าบ่าว
หันมามองเจ้าสาว
ชี้ไปเจ้าสาวมองหน่อยนู่นชี้ไป
เจ้าบ่าวชี้ อ่า
หมุนตัวเข้าหากัน
หมุนตัวเข้าหากันเหมือนเดิม
เดินชิดกัน
อย่าชิดกัน
ชิดกันอีก อ่า
พอ
มือเจ้าสาวโอบมือเจ้าบ่าวซบไข่เขาหน่อย
จบไหล
อ่ามอง
จบไหล
มองมองที่ดอกไม้ครับอ่าเจ้าบ่าว
เจ้าสาวก้มมองดอกไม้
เจ้าบ่าวมืออ่าโอเคงั้นแหละยิ้มครับ เจ้าบ่าวมือขวาเกี่ยวปอกเก้งนะครับ
จกสงครับจกสง
อ่าแค่นั้นพอโอเคเจ้าสาวหลับตาเลยครับเจ้าบ่าวครับ
เจ้าบ่าวมองที่หน้าผากเจ้าสาวครับ
เจ้าบ่าวหอมหน้าผากเลย
หอมหน้าผากไว้เลยครับ
โอเคเจ้าบ่าวเดินขึ้นมาเจ้าสาวพักเจ้าสาวไปขึ้นรถเลยเจ้าบ่าวอยู่ไว้ ปล่อยอยู่ไว้นะเจ้าบ่าวเจ้าบ่าว ซ้ายจับลูก มองขึ้นไปนู่น
อ่าโอเคครับ
จับจับตกตกก่อนนะครับ
แล้วเรา ไปเอาตรงนั้น
เอามือนะ
จะร้อนนะครับ นะครับเจ้าบ่าวมองไปนู่นครับเจ้าบ่าว
เจ้าสาวเสร็จแล้ว เปลี่ยน
ก้มหน้าลง
ฉากต่อไปครับ
ยะยะ
ฉากนี้เสร็จแล้ว นั่งลงก็ได้เด้
เออ
เออ
ครับในแบบในแบบไม่ต้องถ่ายเยอะหรอกครับในแบบถ่าย
ไอไอ
รถนะครับรถเจ้าสาวรถนะรถนะ
ไว้แต่ว่า
ระวังรถนะ
โอเคโอเค
จะเดินตามรถไม่ได้นะครับเนี่ย
จบหนึ่งอี พี อ่าโอเค